ใช่
ครับ <laughs> คือรีสอร์ทผมแบบ เหมือนบ้านนะครับเพราะว่าผมผมเป็นคนง่ายๆ
เออ
สบายๆ ก็อยากจะให้คนที่มาพักสบายๆ เหมือนบ้านตัวเองมันคล้ายๆโฮมสเตย์ก็เลยตั้งชื่อว่า
ใช่
คูราปูระโฮมรีสอร์ทนะฮะอยู่ที่เขากะโหลกปราณบุรี
แปลว่า
คูราปูระคูราเนี่ยมันเป็นสายน้ำของรัสเซีย
ค่ะ
ผมตั้งกับคุณอูธนาธนาธรนะ แล้วก็ปูระแปลว่าความเจริญแปลว่าเมือง ก็เหมือนกับเมืองแห่งสายน้ำเพราะว่าปราณบุรีเนี่ยเป็นเมืองแห่งสายลมอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะลมเย็น
นี่
มีทะเลมีภูเขา
เอา ปรบมือให้กับความหมายของคุราบุระ
เพิ่งได้อธิบายครั้งแรกครับที่เนี่ย มาจากมาจากแอลกอฮอล์
ได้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 
ในเลือดสูงด้วย
ใช่ไหม
ไอ้คำพวกเนี้ยไม่งั้นคิดไม่ได้หรอก
ใช่ไหมคุราบุระ แต่ว่าสำหรับคุณคุณอ๋อนี่คือความหมายคืออ่าสายน้ำแห่งแห่งแห่งความอะไรนะความเจริญใช่ไหมแต่
ครับ ครับ ดูในเว็บไซต์ได้ครับ
แต่ในอย่างในความรู้สึกของของของตัวพี่แป้งเองเนี่ยพี่แป้งว่ามันเหมือนกับเราสามารถใช้แสลงได้นะ
อืมเช่น
แสลงได้อย่างเมื่อกี้เนี้ยเราเรียกคุณปั๊บเราเชิญคุณปั๊บแล้วคุณบอกว่าอุ้ยไม่นะไม่ไม่ได้มานะไม่ใช่ audy นะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นก็แบบว่า
เนี่ย เราสามารถใช้คำนี้ได้นะอย่ามากุลาบุลาอย่า
อ๋ออย่ามากุลับกุละ
อย่ามาทำเป็นสายน้ำแห่งความเจริญอย่า ต่อไปนี้เจอหน้าใครที่แบบว่าดูแบบว่าเล่นตัวหน่อยอย่ามากุลาบุลาอย่างเงี้ยนะได้คำศัพท์ใหม่นะฮะอย่ามากุลาบุลา
นะครับ ก็น่ารักน่ารักนะมีแค่หกห้อง แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ไปก็จะชอบไปขี่จักรยานกัน อย่างนักร้องนักดนตรีหลาย ๆ ท่านก็ไปนะฮะนั่นเน็กพี่โจพี่ก้องอะไรเงี้ย
ค่ะ ครับ
พี่ไอ
ค่ะ
ก็ไปกันรอพี่แป้งอยู่
ได้ครับ
นะครับ พาครอบครัวไป
เร็วๆนี้จะพาแฟนคลับปล้ำแรงไปไปไปชิลกันนี้ไหมฮะ
อ่า
ใครใครอยากใครอยากจะไปใครอยากจะไปใครอยากจะไปค้างคืนกับเอ่อ audy กับพี่แป้งขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห เข้าไปดูในในเพจใน Facebook ก็ได้เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเนาะผมก็มีเหมือนกัน
ใช่
Audi Thailand นะครับ
นี่น่ารักมาก
Audi แล้วก็ Thailand เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนไทยไงเวลาเพื่อนต่างชาติดูจะได้รู้ว่ากูเป็นคนไทย
อ๋ออู้เนี่ย
อ่า เวลาเรามีผลงานอะไรเขาจะได้รู้ว่าคนไทย
มันจับใจตรงนี้แหละค่ะ ใช่ได้
มีเหมือนกันนะครับ Audi Thailand Fan Page
ได้ได้ เสียเสียดายตรงที่ว่าชื่อชื่อ
ถ้า Instagram ก็ Audi Thailand เหมือนกันมีถ่ายรูปไว้เหมือนกัน
คุณออดี้พี่แป้งเสียดายตรงที่ว่าตอนนี้ชื่อพี่แป้งใน Facebook ยาวเลยอะบุตรนายสมคิดและนางวราวัน
ใช่ใช่ ใช่
ต้องการคนจริงใจแล้วก็จะเติมไทยแลนด์ตอนนี้ Facebook ไม่อนุญาต
<laughs>
ไม่อนุญาตแล้วเนี่ยค่ำคืนนี้คุณออดี้พูดถึงค่ำคืนนี้
ครับ วันนี้ผมมาแบบว่าก็จริงๆแล้วก็ตั้งใจมาเดินเที่ยวด้วย แล้วก็รู้ว่าวันนี้พี่ร้อง
ขอบคุณครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ขึ้นมาร้องตรงนี้ด้วยก็เดี๋ยวขอเตรียมเพลงก่อนนะ
ได้ได้
เพลงอะไร มา
พี่โจนี่ไม่ปรึกษาใครเลย
พี่จอนนี่ไม่ปรึกษาใครเลย
ไปคนเดียวเลย
พี่จอนนี่กับ audy ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
แต่น่ารักอ่ะ
เราเคยให้กำลังใจกันด้วยเพลงนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชายอารมณ์ดีคนนี้นะครับ audythailand
อยากจะบอกว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยผิดหวังไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยเสียใจฉะนั้น จะไปแคร์ทำไมล่ะครับ มองเฉพาะเรื่องที่ดี ที่มันทำให้เรามีความสุขผมเป็นกำลังใจให้ครับ วันไหนที่เธอเหงา วันไหนที่ไม่มีใครสักคน เธอนั้นเป็นกังวล แอบร้องไห้เสียใจ คนไหนที่ไม่รัก คนไหนที่ไม่เคยจะเข้าใจ ไม่เหมือนที่ฝันใฝ่ ไม่เหมือนที่คิดอยู่ช่วยกันร้องครับ รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บนี้มันเป็นไงฉันอยากให้รู้ ว่าฉันก็เคยเป็นอย่างเธอ วันไหนที่เธอแพ้ วันไหนที่ไม่มีคำชื่นชม มีแต่คำพูดที่คม ให้เธอนั้นท้อใจ คนไหนที่ไม่เห็น
คนไหนที่ไม่เห็น
ไม่เห็น คนไหนที่ไม่มองลึกข้างใน คนนั้นคงเสียใจ ที่ไม่เห็นความสวยงาม
One two three four
รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บนี้มันเป็นยังไงฉันอยากให้รู้ว่า รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บอย่างนี้มันเป็นยังไงฉันอยากให้รู้ว่าฉันก็เคย yeah. ขอถ่ายวิดีโอทุกคนหน่อยนะครับเก็บที่ระลึก
เป็นครั้งแรกของโลกที่ศิลปินเอากล้องขึ้นมาถ่ายคนดู โอ้โหตบมือเลยครับ คิดได้ไงอ่ะ ถ่ายตัวเองด้วย
เย้ นี่คือแฟนเพลงที่น่ารั ที่สุดในโลกครับ เย้ รู้ไหมบางทีคนเราคือต้องมีเจ็บและช้ำใจ ถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บนี้มันเป็นยังไงฉันอยากให้รู้ฉันก็เคยรู้ไหมบางทีเราคือต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บนี้มันเป็นยังไงฉันอยากให้รู้ว่าฉันก็เคยเป็นอย่างเธอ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 เป็นอย่างทุกคน ยินดีครับผม ขอบคุณที่ชื่นชอบเพลงของ audy มานะครับ เร็วๆนี้เราจะได้เจอกันอีกครับกับอัลบั้มชุดใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
รบรบรบกวนขอดังๆกว่านี้อีกรอบกับออดี้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณวงดนตรีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ขอบคุณ